ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ ในตอนที่แล้วเราได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าจะซื้อของ online กันอย่างไรให้ปลอดภัย ในตอนนี้มาดูกันบ้างค่ะว่าอยากจะขายของทาง e-commerce จะขายกันอย่างไรได้บ้างที่เห็นบอกว่าต้นทุนต่ำนะคะ พาไปคุยกับอุปนายกสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย คุณภาวุธพงษ์วิทยาภานุกันต่อค่ะ
ก็เป็นเจ้าของกิจการคนธรรมดาชาวบ้านก็ได้นะครับมีของที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับลองไปใช้พวกเว็บบริการที่เป็นให้ลงประกาศขายสินค้าฟรีนะครับแล้วก็อีกแบบถ้าเกิดต้องการมีหน้าร้านค้าขึ้นมาแบบง่ายๆก็อาจจะลองไปใช้
ค่ะ
Facebook ผมเชื่อว่าหลายๆคนมี Facebook อยู่แล้ว
ก็เล่นอยู่แล้วก็ใช้ซะเลย
ใช่ก็เปลี่ยนจากเดิมเมื่อก่อนเอาภาพเพิ่มหน้าเพื่อนๆเราก็เป็นภาพสินค้าใส่เข้าไปก็ไปแปะลงใน
ค่ะ
Facebook สนใจเพิ่มเติมก็มีการส่งข้อความมาแล้วก็
อืม
คุยกันแล้วก็มีการโอนเงินเข้ามา
แล้วเขาจ่ายเงินกันยังไงอะคะ
โอนเงินผ่านธนาคารครับ
หรือไม่ก็มาเจอกันเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับวิธีนี้ง่ายสุดครับแล้วก็ใช้หรือใช้ไปรษณีย์ไทยโอนเงินมาก่อนแล้วก็ใช้ส่งไปรษณีย์ได้เลย
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าต้องการซีเรียสมากขึ้นเป็นหน้าร้านค้าจริงๆมากขึ้นเดี๋ยวนี้ก็จะมีบริการเป็นพวกเว็บไซต์สำเร็จรูปสามารถเอาข้อมูลสินค้าเอาราคาเข้ามาใส่ได้เลยมีระบบชำระเงินให้ด้วยนะครับแล้วก็พวกนี้ฟรีนะครับแล้วก็มีบางทีอาจจะมีบางเจ้าอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับอย่างตลาด
ค่ะ
ดอท คอม ก็มีของฟรีลองไปใช้ได้เลยบางคน นั่งฟังอยู่บอกเฮ้ยอยากทำแล้วฉันอยากทำทำยังไงดีปรากฏว่าตัวเองคอมพิวเตอร์ก็ใช้ไม่เป็นนะครับบ้านก็ไม่มีคอมพิวเตอร์ทำยังไงดีผมมีลูกค้าบางคนเนี่ยจ้างลูกตัวเองนะครับให้มาเปิดเว็บไซต์เพราะลูกเดี๋ยวนี้เด็กหลายๆคนใช้คอมพิวเตอร์เป็นเล่นเกมออนไลน์ทั้งวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ เอาเล่นเกม ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเอางี้จ้างลูกตัวเองมาเปิดเว็บไซต์เอาสินค้าตัวเองมาใส่ในเว็บไซต์มีออเดอร์มีการขายเกิดขึ้นแบ่งกับลูกครับลูกรับไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏเด็กหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตาทำเพราะว่าต้องการ
ทุ่มเทเต็มที่ได้ตังค์เออ
เพราะได้เงินเออปรากฏเล่นเกมออนไลน์น้อยลงหันมาโฟกัสสู่ว่าธุรกิจออนไลน์มากขึ้น
ค่ะ จริงๆแล้ว e-commerce นี่มันเหมาะกับธุรกิจประเภทไหนเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆอะไรก็ตามที่มีอยู่รอบๆตัวขายได้หมดเลย ครกสากเรือประมง รถสิบล้อก๋วยจั๊บมีหมดทุกอย่างบางทีเนี่ยก็มีเคสที่ต่างประเทศนะครับคุณแม่เห็นลูกเนี่ยกลัวผีคุณปู่มากเลยเพราะคุณปู่เพิ่งเสียไปก็เลยเอาวิญญาณคุณปู่ตัวเองเนี่ยไปลงประกาศขายในเว็บไซต์เลยปรากฏหลังจากขายได้เสร็จมีคนซื้อด้วยนะ
อืม อืม มี
ปรากฏแล้วพอขายได้ปุ๊บแม่ก็บอกไงคุณปู่ไปแล้วอ่าเนี่ยมีคนมาซื้อคุณปู่ไปแล้ว
อ่า ลูกก็ไม่กลัว
ก็มีด้วยเช่นกัน
แล้วคุณแม่นะคะก็ขอให้ผู้ซื้อเนี่ยค่ะเขียนจดหมายกลับมายืนยันกับลูกชายเขาด้วยนะคะว่าคุณปู่ไปอยู่กับเขาแล้วจริงๆค่ะ ตอนนั้นผู้ซื้อจ่ายเงินมากถึง หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ มาติดตามรายละเอียดกันต่อได้ค่ะที่เว็บไซต์ของรายการ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส นะคะหรือว่าเว็บไซต์ครอบครัวข่าว สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Google Chrome Browser จาก Google